สวัสดีครับเพื่อนๆครับเช้านี้มาชมสวนผักลูกๆนะครับ ตอนเช้าๆนะครับ มาดูพัฒนาการของผักเขาเป็นไงบ้างนะครับ ที่ปลูกไว้ใน สวนผักนะครับ ของโรงเรียนเรานะครับ ไปดูครับผม นี่ครับ ตอนนี้จะเห็นได้ว่าผักนั้นโตแล้วนะครับ งามแล้ว อ่า บางแปลงก็ทานได้แล้วนะครับ นี่ครับมีผักสลัดไฟสลัดแก้วมี โอ้หลายอย่างนะครับกรีนโอ๊ก อะไรต่างๆที่เขาเรียกนะครับผม นี่ครับ ต้นหอมขึ้นแล้ว หอมนะครับ ผักกาดก็ขึ้นแล้วนะครับ กาดต้นหอมผักบุ้งนะครับ เป็นพื้นฐานนะครับ เป็นพื้นฐานให้เด็ก เวลาเขาโตขึ้น นะครับ ก็จะได้นำไป ประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวันของเขานะครับ นี่ครับ เป็นแปลงสาธิตนะครับ ปลูก อันนี้แปลงนี้เป็นผักกาดแล้วก็ผักบุ้งนะครับ อยู่ด้วยกัน ตัวนี้เป็นผักกาดและมีคะน้าอยู่ตรงกลาง นี่ครับ มีคะน้าอยู่ตรงกลาง อืมสุดยอดเลยครับ มีคะน้าอยู่ตรงกลาง มีสลัดด้วยนะครับ มีสลัด อันนั้นเป็นผักชีครับ นี่ผักชี โอ้งามทีเดียวครับผม งามทีเดียวเลยนะครับผม เด็กก็จะมาโลดทุกวันนะครับ ตอนเช้าๆก็จะมาลดทุกวัน มีผักคงผักแคด้วยนะครับผมมะละกงมะละกอก็มี เราก็จะมาลดกันทุกวัน ช่วงนี้ตอนเช้าๆนะครับ เช้าๆเขาก็ ทำความสะอาดนะครับทำความสะอาดเสร็จแล้วเขาก็จะมาลดอีกทีหนึ่ง นะครับ นี่ครับผักเด็กๆนะครับ โตแล้วสวยเลยนะครับ เดี๋ยวก็โตอีกสักหน่อยก็ทานได้นะครับนี่ เขาก็ปลูกกันนะครับ ผักงามๆเลยนะครับเพื่อนๆ กับบรรยากาศนะครับ มันเย็นๆนะครับ มันก็เหมาะกับการเจริญเติบโต ของผัก สวยนะครับ ผักนี่ กรอบนะครับ เวลาทานเนี่ยเวลาเขาโตเต็มที่ เราไปทานเนี่ยกรอบ กรอบอร่อยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆ ผลงานของลูกๆนะครับ บางวันก็เจอเขาบางวันก็ไม่เจอเขานะครับเวลาเรา มาให้กำลังใจเขาต่อเนื่องมาดูนะครับ มาดูเห็ดที่เราเอาลงวันก่อน หนึ่งพัน ก้อน โอ้ออกเยอะมากๆเลยนะครับ โอ้โห นี่ครับเห็ดนางรมนะครับเพื่อนๆดอกนาตะพุตะปิดเลยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวผมจะเก็บน้ำครับ นะมึงครับหักเลยบ่
ดึงเลย
ดึงเลยเนาะนี่ครับ อ่าผมก็บ่เคยมาเก็บจักเทื่อมีแต่มาเบิ่ง
น้ำมันไหลไม่แรง
อันนี้เก็บเลยใช่ไหมขนาดนี้หรือยัง
เก็บได้เลย
อันนี้ครับพี่น้องนี่ครับ ออกมาจากถุงมันนี้เลยครับ นางรม สวยงามมากโอ้โหดูครับ
โอ้โห ดอกใหญ่
เอาดอกนี้ก่อน ต้องเก็บ ไปจำหน่ายนะครับ
ๆตะมุตะมิ
ตะมูตะมิสวยงามนี่ครับ เพื่อนครับโอ้โหนี่ครับ
อืมหัก
เดี๋ยว
มันหักต้องเอามันออกนะมันจะมันจะเน่าใส่
แบบนี้นะ
เอาต้องเอาออก
โอ้ถ้ามันหักอย่างนี้ต้องเอาออกนะครับ
มันจะเน่า
เดี๋ยวต้องเอาช้อน
ต้องใช้สองมือ ต้องใช้สองมือ
อ่าอย่างนี้ได้อย่างนี้ได้ ต้องให้ได้แบบนี้ครับเวลาเก็บ อย่าให้ฐานมันหักอยู่ตรงนั้นถ้าฐานมันหักมันจะ เกิดเชื้อราแล้วก็เน่า โอ้ยอันนี้เห็นใหญ่เนาะนี่เนาะ นะ กุดออกกุดออก เดี๋ยวตัวนี้ด้วยครับตัวนี้ก็ใหญ่ครับผม อืม เนี่ยได้ครับอย่างนี้ได้ เป็นแผงเลย มันจะหลายกิโลนะวันนี้ นี่ก็เก็บได้เลยใช่ไหมนี่ โอ้โหนี่ก็ได้ครับ มีหักนิดนึง ต้องเอากลุ่มที่ดอกใหญ่ๆเนาะ นี่ด้วยครับนี่ด้วยผ่านแล้วด้วย นี่ครับเพื่อน แน่นอนครับผม โอ้เอาลงมานะครับเมื่อวันก่อนนะครับหนึ่งพันก้อน นะครับเราตามทำตามโครงการนะครับ กองทุนอาหารกลางวันนะครับผม เป็นกองทุนดอกเบี้ยอาหารกลางวันแล้วก็ทำตามโครงการที่เราเขียนของงบประมาณไป ตัวนี้เอาเลยไหม
มันน้อยไป
อันนี้ล่ะ
นี่หน้าตัวนั้นน่ะ
น้อย
ตัวนั้นจุ้มน่ะ
โอ้ตัวนี้ผ่านใช่ไหมผ่านเกณฑ์ตัวนี้ผ่านเกณฑ์ ปึ๊บ ต้องรอให้เขาโตอีกก่อน อันไหนอีกฝั่งนี้ได้ไหม เล็กไปเนาะ อืมเพื่อนๆ สะออนครับสะออน เดี๋ยวจะไปปลูกที่บ้านนะครับเอาไว้จำหน่ายแถวบ้าน รู้จักที่
น้ำคือไม่ไหลเลย
ซื้อ เชื้อเห็ดแล้ว
น้ำไม่ไหล
ก้อนเห็ดนะครับ ออกงามเหลือเกินครับ นี่เลยนะครับผม สะอ่อนพี่น้องเอ้ยนักปลุดปิดกำลังออกมา นี่ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ได้เก็บอีกครับ พรุ่งนี้หรือตอนไหนได้เก็บอีกตอนเย็นบ่
พรุ่งนี้เช้า
พรุ่งนี้เช้านะครับ
แล้วตอนเย็นก็น่าจะได้เพราะดอกมันใหญ่ถ้าอากาศมันอบอ้าวมันน่าจะใหญ่
แล้วกลุ่มนี้เด้กลุ่มนี้เด้
ยังยังเย็นเข้ามาดู
อันใหญ่ๆนี่ก็ยังเนาะโอ้ยขับแต่พี่น้องเอ้ย รดน้ำให้ชุ่มเลยข้างล่างเนี่ย
น้ำมันไม่ไหล
นักการเพิ่นทำก่อสร้างอยู่ดิ เพิ่นใช้มั้งไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยลดก็ได้มันรู้สึกว่าอากาศมันชื้นอยู่ นะครับเพื่อนๆอื
ฝั่งนู้นก็มี
อร่อยด้วยนะครับเห็ดเนี่ยนางรมเนี่ยอร่อยด้วย ผัดอร่อยยำอร่อยแกงอร่อย
อ้าวแม่ได้เป็นหกสิบโล
บ่โอ้ไหนมาดูดิ วันนี้เก็บได้เท่าไหร่ครับ
น่าจะหกห้าหกโลนั่นแหละ
โอ้โหวันนี้ ก็เก็บได้ห้าหกโลเลยนะครับเช้านี้ อ่ะเป็นเงินกองทุนให้กับลูกหลานนักเรียนเรา ต่อไปนะครับคืนทุนคืนทุน นะครับเราทำจริงเราปฏิบัติจริงเราก็ได้ผลประโยชน์จริงนะครับ สุดยอดเลย ครับเพื่อนๆครับสำหรับโรงเห็ดนางรมนะครับของผมนะครับ ของโรงเรียน นะครับก็เห็ดก็ออกดีมากนะครับเราทำโรงได้ดีนะครับ ออกแบบมาอย่างดีเห็ดก็ออกดีนะครับเก็บได้หลายกิโลกรัม ขายนะครับกิโลกรัมละห้าสิบบาทเท่ากับหน้าฟาร์ม ฟาร์มใหญ่ๆที่เราไปซื้อก้อนเห็ดเขาก็ขายกิโลละห้าสิบบาท นะครับแล้วพ่อค้าแม่ค้าเขาจะเอาไปขายเจ็ดสิบแปดสิบก็แล้วแต่นะครับเป็นบริหารการจัดการเนาะ ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปพร้อมกับ เห็ดนะครับในช่วงเช้านะครับวันนี้นะครับขอบคุณมากๆที่รับชมรับฟังครับ